สวัสดีครับวันนี้จะมาสอน การโมคอย โดย ใช้ Coil Jig นะครับ ตัวนี้ โมยังไงโมให้สวย ตอนนี้ก็ มี trick อยู่ trick หนึ่ง อุปกรณ์ก็มีคีม ปากแหลมหรือคีมจับอะไรก็ได้ครับ ให้จับลวดอยู่ประมาณ หัว ของปลายคีมนะครับ คือประมาณนี้ จับไว้อย่างนี้เลยนะฮะ แล้วตัว Coil Jig เนี่ย เราก็ ตั้ง ให้อยู่ประมาณนี้ อันนี้คือผมจะพันแกน 2.5 นะฮะ ลวด 0.5 ลวดแบน วิธีการพันเนี่ยก็คือ จับให้อยู่ประมาณนี้ แล้วก็ค่อยๆพันไป ไม่ต้องรีบนะครับ ผมจะพันอยู่ประมาณ 5-6 รอบ แต่ใช้จริงๆก็แค่ 5 รอบ โอเคครับ เสร็จแล้วครับ มันก็จะอยู่ประมาณนี้เลย ถามว่า ได้กับ พวก Coil Master ไหม ผมว่าไล่เลี่ยกันเลยนะ นี่คือผมทำอยู่ก่อนแล้ว อันนี้เพิ่งทำเสร็จ ลวดเรียงกัน ค่อนข้างจะดี ถือว่าเป็นอีกทริคนึงครับ ช่วยๆกันแชร์ไป ก็ สอนทริครอบนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ แค่สอนใช้เครื่องมือที่ราคาไม่แพงมาก ผมได้มาอันละ 150 บาท ก็ถือว่า ถูกกว่า Coil Master หน่อย ไม่หน่อยอะครับ ก็ประมาณเท่าตัว คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ขอบคุณมากครับ